ไอ้จิ๋ว แม่ไปห้องน้ำแป๊บเดียวยึดที่หลอดละ ไอ้จิ๋วพระเอก โอ้โหดู ดูรอยเล็บข่วน ข่วนเบาะด้วยจ้า โอ้โห จิ๋วจิ๋ว แม่ไปห้องน้ำแป๊บเดียว จิ๋วจิ๋วยึดที่เลยครับข่วนเล็บด้วยเนี่ย เบาะแม่เปื่อยเลยเนี่ย เนี่ยจับได้เลยเล็บจิ๋วจิ๋วเนี่ย ไอ้จิ๋วเนี่ยแม่ไปแป๊บเดียวแม่ไปแป๊บเดียวไอ้จิ๋วพระเอกกัดกัดเบาะแม่เลยข่วนเบาะแม่เลย ยึดเบาะแม่เลย ไอ้จิ๋วพระเอกเหรอไอ้จิ๋วพระเอกของแม่เหรอไอ้จิ๋วพระเอกของแม่ จิ๋วชุดรอ นอนบายเลย นอนบายบายเลย นอนบายบายเลย นอนบายบายเลยไอ้จิ๋วพระเอกเนี่ยไอ้จิ๋วพระเอกจิ๋วแมงสาบจิ๋วจิ้งจกเนี่ย เบาะเปื่อยหมดเลยลูก